What keeps you up at night, yeah? Make all the demons quiet, yeah. We were built to thrive, yeah. I think that we've all had enough. What keeps you up at night, yeah? Make all the demons quiet, yeah. We were built to thrive, yeah.
ขอบคุณสถาน ที่นะครับผมนั่นคือร้านกูสเวสป้านะครับ สวัสดีครับผมวันนี้อยู่กับพวกเรานะครับผมในจ๊อดจัดแน่ตอนโอ้วรถนะครับผมเพื่อนๆครับผมอ่ะวันนี้นะครับผมเรามี topic หนึ่งเกี่ยวกับประเด็นเรื่องของ รู้สึกว่าเรื่องนี้เราเคยพูดไปแล้วนะครับผมเกี่ยวกับเรื่องของ service ที่ศูนย์กับ service ที่ร้านจำได้ปะตอนนั้นเนี่ยเป็นร้านเก่า
อ่า อ่า ร้านข้างนอก อ่า
ใช่ไหมครับผมตอนนี้เราก็ย้ายมาเอ่ออยู่ที่ร้านใหม่แล้ว
ใช่ครับ
ซึ่งร้านอยู่ที่
ถ้าสวนหลวงครับสวนหลวงภูเก็ตเขาก็เรียกแถวนี้ว่าสวนหลวง
อ่าโอเคนะครับผมก็ลองเข้าไปดูในเพจของ Goose Vespa นะครับผมนั่นก็คือที่ตั้งของร้านใหม่ของร้าน Goose Vespa นะครับผมอ่ะโอเคครับผมประเด็นวันนี้นะครับผมเอ่ออยู่ที่ว่า เรื่องของค่า service ที่ศูนย์กับค่า
อ่า
service ที่ร้าน ความแตกต่างของราคาแน่นอนว่าเอ่อมันต่างกันอยู่แล้ว หลายคนอาจจะ
ใช่ครับ
มีข้อกังวลข้อสงสัย
อ่าครับ
เพราะว่าบางคนก็เรียกว่าไปศูนย์ แล้วโดนจ่ายหนัก
อ่า
อันนี้เรามีความคิดเห็นหรือเราอยากจะ ให้ข้อเสนอแนะยังไงเกี่ยวกับเรื่องนี้ดีครับคุณกั้ง
ก่อนอื่นศูนย์ ศูนย์มันก็บอกอยู่แล้วว่าศูนย์ศูนย์มีทั่วประเทศ
อืม อือฮึ
เพราะฉะนั้นมาตรฐานศูนย์ ต้องเหมือนกันทั้งหมดทั่วประเทศ
อ่าฮะ
การ service การ ทำอะไรที่เกี่ยวกับรถก็แล้วแต่มันจะต้องเป๊ะมันจะต้องเป็นมาตรฐาน
ครับ ครับผม
มันไม่สามารถหลบหลีกเลี่ยงอะไรได้ เอ่อ สมมุติ ศูนย์ใหญ่เขาตั้ง balance ไว้ว่า ห้าพัน ต้องทำเท่านี้ หนึ่งหมื่น ทำเท่านี้ หมื่นห้าพัน ทำเท่านี้ ศูนย์เขาก็มีหน้าที่แค่ทำตาม เวลาเราไป service มันก็เลย คิดว่าแบบเอ้ยทำไมมันแพงจังวะเพราะว่าศูนย์เขาก็ fix เปลี่ยนรายการอะไรตาม ระยะกิโลเมตรของรถลูกค้าอยู่แล้วมันก็เลยดูแบบว่า
อืม
เหมือนจะ
ละ
แพง
ราคาค่อนข้าง
ราคาจะสูงขึ้น
อืม
อะไรประมาณนั้นแต่ถ้าเราเปลี่ยนร้านข้างนอก
ครับ
มันเราไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนทุกอย่างก็ได้ถ้าอันไหนเราคิดว่ายังใช้ได้อยู่ เหมือน ยกตัวอย่างสายพาน
อ่ะ
สายพานปกติทั่วไปเขาก็จะเปลี่ยนกันที่ประมาณเหมือนถ้าตามคู่มือประมาณ หนึ่งหมื่น กิโล
ครับ
แต่ถ้าในกรณีที่เราบอกว่าเราไปร้านข้างนอกเอ้ย
ครับ
หมื่นกิโลแม่งก็เออช่วงนี้งบน้อยค่อยเปลี่ยนยังใช้ ให้พี่ที่ร้านเขาดูบอกเขาบอกว่ายังใช้ได้อยู่พันสองพันกิโลเออก็ค่อยเปลี่ยน
อืม
มันก็เลยดูเหมือนกับว่าเออข้างนอกเขา คุ้มกว่าไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนตามศูนย์ทุกอย่างอะไรประมาณนั้นนะครับ
อืม ก็คือสรุปว่าอย่างนี้ครับผมก็คือจากที่ผมเข้าใจ
อ่า
นั่นก็คือถ้าสมมติว่าเราไปที่ศูนย์หนึ่งหมื่นกิโลเราต้องเปลี่ยนสายพานแน่ๆ
ใช่
ครับผมแต่ถ้าสมมติว่าเรามาที่ร้าน
อ่า
เราบอกว่าเงินเรามีแค่เนี้ย
ใช่
ต้องไปเปลี่ยนน้ำมันเครื่องกับน้ำมันเฟืองท้ายก่อน
ใช่
อ่ะก็เราก็เปลี่ยนแค่นั้นได้
ใช่ครับ
บอกพี่เขาว่าจริงๆมันถ้าสมมติว่าเราเอาตามคู่มือ
อ่า
ก็คือเราต้องเปลี่ยนแล้ว
ใช่มันถึงเวลาต้องเปลี่ยน
อือฮึแต่ระยะการใช้งานจริงๆมันอาจจะยังใช้ได้อีกสัก สองพัน โล
อ่าประมาณนั้น
อ่าอันนี้ก็คือข้อแตกต่างใช่ไหมครับผมบางทีร้านเขาก็อาจจะเอ่อยืดหยุ่นได้
ใช่ใช่ ใช่ อ่าใช่ครับ
ในเรื่องนี้
แล้วก
เราก็อือฮึเรื่องคุณภาพ
็ คุณภาพยังไงของศูนย์มันก็เป็นของแท้อยู่แล้ว
ครับ
ของแท้ไม่ว่าจะศูนย์ Honda Yamaha เวสหรือว่าเวสป้าอะไรเมต้า
ครับ
คำว่าศูนย์ยังไงก็เป็นอะไหล่แท้อะไหล่ที่จากโรงงานของเขาเลยด้วยซ้ำแต่ถ้าเราไปร้านข้างนอกมันก็จะมีเอ่อสินค้าทดแทนสินค้าตัวเลือก
อืมอืม อืม อืม
ผมยกตัวอย่างสายพานรถแบรนด์หนึ่ง
อืม
อยู่ที่ศูนย์ประมาณพันห้า
ครับ
เพราะมันเป็นอะไหล่ศูนย์
อ่า
แต่มันก็มีคุณภาพตามราคาแต่ถ้าเราไปร้านข้างนอกเราก็เอ่อไม่จำเป็นต้องพันห้าก็ได้เราก็หาอะไรทดแทนที่มันใช้ได้เหมือนกันคุณภาพอาจจะด้อยกว่านิดนึงก็อาจจะเหลือสักเจ็ดร้อยแปดร้อยแต่การใช้งานเหมือนเดิม
อ่าอย่า อืม อืม ครับ
มันก็เลยดูแบบว่าเอ้ยทำไมข้างนอกถูกกว่าว่าอะไรอย่างเงี้ยแต่จริงๆมันอยู่ที่อะไหล่นั้นๆด้วยว่ามันมีอะไหล่ทดแทนไหมเพราะสินค้าบางชนิดมันมีอะไหล่ทดแทนอะไหล่เปลี่ยนกันได้ไม่จำเป็นต้องแบบ
อืม ศูนย์ของแท้
ของแท้ตลอดเวลาอะไรอย่างเงี้ยอยู่ที่ความจำเป็นอยู่ที่อะไหล่นั้นๆมันสำคัญกับชีวิตเราขนาดไหนเป็นอะไรสิ้นเปลืองหรือเปล่าอะไรประมาณเนี้ย
อืม อืม เรียกว่าก็คือถ้าสมมติว่าเราไปข้างนอกสามารถใช้สินค้าทดแทนได้
ใช่ครับ
นะครับผมอาจจะไม่ต้อง made in Japan made in Italy
ใช่ใช่ใช่
ครับผมก็สามารถอาจจะ made in Thailand นะครับผมใช้ไปก่อน
ใช่ ใช่
งบตามกำลังของของคนที่ไปเข้าศูนย์ใช่ไหมครับผมก็ประมาณอย่างนั้นที่คุณกั้งหมายถึง
ใช่ใช่ครับ ใช่ ใช่ครับใช่ใช่
อ่าโอเคนะครับผมหลายคนเนี่ยคือเขามองเออเขาอาจจะมีคำถามดีกว่าต้องบอกอย่าบอกว่าเขามองเพราะเราไม่สามารถที่จะตัดสินแทนคนได้นะเขาบอกว่าหลายคนนี้ก็อาจจะมีคำถามว่าเฮ้ยแล้วถ้าเราไปร้านข้างนอกเนี่ยคุณภาพของของของสินค้าเนี่ยเราจะวัดยังไงกับกับกับสิ่งที่เราจะได้มา
ใช่ครับ อ่า ร้านข้างนอกร้านข้างนอกเอาจริงๆร้านข้างนอกเอายกยกยกตัวอย่างไปที่ศูนย์ก่อนไปที่ศูนย์เราจะได้ของแท้เท่านั้น
ครับ อ่าฮะ
แต่ถ้าเราไปร้านข้างนอกมันก็จะมีทั้งแท้และเทียบอยู่ที่งบของลูกค้า
อืม อืม อืม
ยกตัวอย่างร้านผมแล้วกัน
อ่า
เอ่ออยากเปลี่ยนสายพานรถ
ครับผม
ผมก็มีให้เลือกทั้งแท้
อืม
และตัวแบรนด์อื่น จะบอกว่ามันไม่แท้มันก็ไม่ใช่มันก็แท้แต่มันไม่ใช่แท้ตรงรุ่นของรถนั้นๆอ่าก็ราคามันก็จะ
อืม อืม
drop ลงไป
อืม
ก็อยู่ที่ตามงบลูกค้าการ
อ๋อ
การใช้งานมันก็ อาจสมมุติระยะการใช้งานยกตัวอย่างสายพานหนึ่งหมื่นกิโล
อืม
ของแบรนด์อื่นที่ไม่ใช่แบรนด์แท้ก็อาจจะระยะการใช้งานก็อาจจะอยู่สัก แปดพัน เก้าพัน ประมาณนั้นลดหลั่นลงไป
อ่ะโอเคเมื่อกี้ก็คล้ายๆที่คุณกั้งบอกมาแล้ว
ใช่
ใช่ไหมครับผมแล้วเราจะรู้ได้ไงถ้าสมมติว่าเหมือนกับเราเราไปข้างนอกอย่างเงี้ยบางคนเนี่ยเขาเขาก็ตั้งคำถามขึ้นมาอีกอันนี้ขอโทษนะผมไม่ได้พาดพิงแต่ว่าเขาบอกว่าเฮ้ยไปศูนย์
ครับ
บางครั้งก็ทำไม่เนียบเลย
อ่า
ร้านข้างนอกทำเนียบกว่า
จริงๆถ้าเรื่องปัจจัยอย่างนี้ เอ่อ สมมุติ ผมเอาแล้วไปเข้าศูนย์ เราเราเข้าไปเราจะไม่มีสิทธิ์เข้าไปดูใน โซน service ของช่าง
อ่าครับผม
เราก็เลยจะเราได้แค่มองผ่านกระจกหรือว่า มองผ่านไปแป๊บว่า
อ่า
ช่างทำอะไรกับรถเราบ้างทำรถเราแบบโอเคเป็นยังไงบ้าง
อืม
เราก็จะได้แค่มองด้วยสายตา
อืม
แต่ถ้าเราไป ร้านข้างนอกหรือร้านผม
อืม ครับ อ่า
อ่ะ ผมทำอะไรลูกค้าอยากดูผมก็จะให้เข้าไปดู
อืม
ว่าเออลูกค้าเป็นอะไรผมท
ถึง ก็เรียกว่าถึงแม้ว่าจะมีห้องรับรองแบบนี้แต่ลูกค้าก็สามารถเข้าไปพูดคุยกับช่าง
ำอ่า ใช่แบบไปบอกได้ครับไป fix ได้พี่แก้ตรงนี้ผมหน่อยแก้ตรงนั้นให้ผมหน่อยแต่บางที
อืม อ่า อ่าฮะ
คือเราไปศูนย์เราจะไม่ได้ค่อยได้คุยกับช่างหรอกเราจะคุยกับพนักงานต้อนรับมากกว่า
อืมอืมอืม ครับผม
ใช่
อ่าเรียกว่า
แต่ถ้าเราไป ร้านทั่วไปเราก็จะคุยกับช่างได้พี่พี่แก้ตรงนี้หน่อยได้ไหมนู่นนี่นั่นได้ไหมอะไรประมาณนั้นนะครับ
อ่าอ่าโอเคคือถ้าสมมุติว่าเป็นอย่างนี้เนี่ยเอ่ออ่ะผมไม่อยากให้อ่าเรียกว่าเราเนี่ย ชั่งน้ำหนักไปดีกว่าว่าเราควรไปศูนย์หรือว่าไปร้านแต่ว่าคุณกั้งแนะนำยังไงบ้างสำหรับคนที่บอกว่าเฮ้ยโอเค
อ่า
เราควรที่จะไปศูนย์ดีหรือไปร้านดีเราจะมองยังไงดีเพราะว่าบางคนเนี่ยก็บอกแน่นอนแหละทุกคนอยากไปศูนย์หมดเพื่อที่จะจะเปลี่ยนของแท้ใช่ไหมครับผมแต่ว่า
อ่า
เอ่อ บางคนเนี่ยก็ budget ไม่ถึง
อ่า
เออเราเราอยากจะแนะนำยังไงดีเกี่ยวกับเรื่องนี้ว่าเฮ้ยศูนย์หรือศูนย์หรือร้านร้านหรือศูนย์
ผม ผมแนะนำอย่างนี้แล้วกัน
อืม
เราซื้อรถมาหนึ่งคัน
ครับ
สมมุติในรถ คันนั้นๆมันมี warranty เครื่องหรือ warranty กิโลเมตรอยู่ที่ สองหมื่น กิโล
ครับ
ภายใน สองหมื่น กิโลเราก็ service ตามศูนย์ตลอด
อืมครับ
service ไปเลยตามศูนย์ศูนย์ให้เปลี่ยนอะไรก็เปลี่ยนเปลี่ยนตามไป ในกรณีที่มันมีปัญหาศูนย์จะรับผิดชอบเราได้
อ่า
เราก็แต่ตอนเราก็ต้องแบบยอมรับใน
ราคา
ราคาหน่อยนิดนึงแต่มันมั่นใจกับรถเราว่าเราปลอดภัยแน่นอน
ครับ อืม
หลังจากนั้น หมด warranty เราค่อยไปร้านข้างนอก
อ่า
แล้วแต่ศรัทธาใคร
สรรหามันอ่ะโอเคงั้นแสดงว่าเอ่อคุณกั้งบอกว่าในช่วงระยะกี่กี่หมื่นนะเมื่อกี้
ดูจะใช่ มันแล้วแต่ว่ารถคันนั้น warranty มันกี่กิโลอ่ะหมื่นบางบางยี่ห้อก็หนึ่งหมื่นบางยี่ห้อก็สองหมื่นบางยี่ห้อก็สามหมื่นแล้วแต่
อ๋อ ก็เรียกว่าให้หมดประกันตัวนั้น
ใช่
แล้วถ้าสมมติว่าเราเขาเรียกว่า budget ไม่หนา
อ่า
เราอยากจะออกไปข้าง ข้างนอกก็คือร้านข้างนอกก็สามารถไปไปร้านข้างนอกดีกว่าว่างั้น
มันก็ไปได้แต่เหมือนผมอะ รถลูกค้ามาใหม่ใหม่ป้ายแดงเลย
ครับ
อยากมาเปลี่ยนน้ำมันเครื่องกับผม ผมบอกผมผมก็ผมไม่ได้บอกว่าผมจะแนะนำก่อนว่าเปลี่ยนที่ศูนย์ไหม
อืม
รถมันยังใหม่อยู่เผื่อมันเสียหงเสียหายอะไรศูนย์เขาจะได้รับผิดชอบเราได้แต่ถ้าลูกค้าเขา
อืม อืม
ตั้งใจไว้แล้วเขาจะเปลี่ยนที่นี่เขาไม่ไปศูนย์อันนั้นผมก็ขัดศรัทธาไม่ได้ก็ผมก็ทำให้
อืม ตาม ครับ
ก็ดูแลอะไรกันไป
อืมโอเคอันนี้เป็นความรู้ใหม่ผมอีกที่จะตั้งคำถามขึ้นก็คือว่าถ้าสมมติว่าเราซื้อรถป้ายแดงมาเลย
อ่าครับ
เหมือนของผมสมมติว่าผมซื้อป้ายแดงมาเลยวันนี้นะครับผมแล้วก็เอ่อไม่
ครับ
เขาเรียกว่าอะไรผมไม่ได้ไปเข้าศูนย์ครั้งแรก
อ่า
อันนั้นคือขาดเลยเหรอ
ถ้าตามคู่มือก็ถือว่าขาดเลย
เช็ดเคจริงปะ
ใช่
อ๋อนี่ที่ผมจะเปลี่ยนครั้งต่อไปนี่คือผมจะมาเปลี่ยนร้านคุณนี่คือไม่ได้ละ
คือ
เออผมผมไปศูนย์ก็คือหมดแล้ว
อ่ะสมมุติในกรณีที่ครั้งต่อไปคุณมาเปลี่ยนร้านผม
อ่า
แล้วมันเกิดปัญหาเกี่ยวกับเครื่องขึ้นมานิดนึง
อ่าฮะ
ศูนย์มันจะตีว่าคุณไม่ได้ทำศูนย์มันตั้งแต่แรก
เค
มันก็จะมีปัญหาตรงตรงตรงนี้
อ่าฮะ
อ่า ผมก็เลยเนี่ยแหละผมพยายามแนะนำลูกค้าว่าไปศูนย์ก่อนไหมเผื่อมันมีปัญหานู่นนี่นั่นที่เกี่ยวกับเครื่องยนต์อะไร
อืม
หมด warranty เมื่อไหร่ก็ค่อยมาหาผมอะไรเงี้ย
อ๋อเอาโอเคงั้นเดี๋ยวผมขอให้ดูคลิปนี้แป๊บหนึ่งนะครับผมว่า นี่นะครับผมก็คือจริงๆเนี่ยรถผมเนี่ยมันมีปัญหาเรื่องเอ่อที่ผมเคยเล่าไป
อ่า
ที่น้ำมันซึม
อ่าใช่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 
เหมือนกับน้ำมันมีเหมือนกับมันมันมันไม่ซึมออกมันไม่กันออกอ่ะ
อ่า
เออไม่รู้เข้าไปยังไงนะครับผมก็คือถ้าสมมติว่ารอบนี้นี่ผมมาเปลี่ยนร้านคุณคือผมหมดประกันเลย
ไอ ใช่
เค
แต่ถ้าเมื่อไหร่คุณยังทำที่ศูนย์เหมือนเดิม
อืม
ศูนย์มันก็ต้องรับผิดชอบคุณจนกว่ามันจะแก้ได้
เย็ดเคนี่เพิ่งรู้เนี่ย
ใช่ใช่มันจะเป็นแบบนี้
ใกล้จะถึง สี่พัน โลแล้วด้วย โอ้โห นี่ก็เรียกว่าเป็นความรู้ใหม่ผมเลย แล้วก็น่าจะเป็นความรู้กับเอ่อคุณผู้ชมนะครับผมที่รับชมกันอยู่นะครับผมอ่ะก็เรียกว่าวันนี้
ใช่
service ศูนย์ service ร้านเนี่ยจริงๆผมกับกั้งเนี่ยก็เคยพูดกันไปแล้วนะครับผมว่าเอ่อเราจะ service ศูนย์หรือ service ร้านเนี่ยจริงๆมันอยู่ที่เรา
ใช่ครับ
ถามว่าเอ่อคุณภาพเนี่ยจริงๆถามว่าทำร้านคุณภาพก็ดีเหมือนกันนะครับทำศูนย์คุณภาพก็ดีที่เราได้เอ่ออุปกรณ์อะไรของแท้แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยมันต้องมีสิ่งที่ต้องแลก
ใช่ ใช่ ใช่ครับ
นะครับผมถ้าสมมติว่าเป็นรถใหม่ๆเนาะ
ใช่ ใช่ใช่
อืมโอเคนะครับผมก็ประมาณนี้สำหรับ topic นี้มีอะไรอยากจะฝากไหมคุณกั้ง
ใช่ เอ่ออยากจะแนะนำว่ารถใหม่ๆ สำหรับคนที่มีจิตวิตกว่ารถจะเป็นนู่นนี่ไหมอะไรไหมผมแนะนำให้เข้าศูนย์ก่อน
ครับผม
เข้าศูนย์ตั้งแต่ศูนย์กิโลแรกที่เรา เริ่มเลย
อ่าฮะ
ก็เข้าไปเลยจนกว่าหมด warranty ศูนย์เมื่อไหร่
ครับ
ค่อยไปร้านนอก
อ๋อ
มันจะปลอดภัยต่อตัวรถและต่อตัวคุณ แล้วก็ไม่เกิดกรณีที่ศูนย์จะอ้างได้ว่า
อ่าฮะ
เอ้า คุณไปแกะอะไรมาเนี่ย คุณไปทำอะไรมาเนี่ย
อืมอืม
มันจะได้ ไม่มีข้อโต้แย้งตรงนั้น
อ่ะโอเคนะครับผมก็สำหรับประเด็นและ topic นี้นะครับผมอ่ะวันนี้นะครับผมก็ต้องขอบคุณสถานที่นั่นก็คือ Goose Vespa นะครับผมแล้วก็ต้องขอบคุณผลิตภัณฑ์นะครับผมวันนี้นะครับผมก็
เจ้าอีนี้ครับ
ครับผม นะครับก็เรียกว่าร้านคุณกั้งก็มีน้ำมันเครื่องทุกแบรนด์ดีกว่า
ก็เกือบเกือบทุกแบรนด์ครับ
ครับผมอ่ะนะครับผมก็สามารถที่จะเข้ามาดูแล้วก็เลือกที่จะใช้บริการกันได้
มีหมด ใช่
สำหรับวันนี้นะครับผมพวกเราจ๊อดจัดแน่นะครับผมต้องขอลากันไปก่อน สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
You can see the writing on the pavement. Young kids, they're growing up in basements. Online, a whole new generation. I'ma make mine, so you better go take it. Always, they need a new replacement. Decentralized, can't contain it. We're changing lives, yeah, upgrading.
ใครชอบคลิปนี้นะครับผมก็อย่า
Call it suicide of the older generation.
ลืมติดตามนะครับผม
What keeps you up at night, yeah?
ใน จอจัด แน่นะครับผมตอนโอ้
Make all the demons quiet, yeah.
รถนะครับผมอี พีหนึ่งนะครับ
We were built to thrive, yeah.
ผมเดี๋ยวก็ จะมีเอ่อเรียกว่า